สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้แม่เคจิก็พาทุกคนมาเที่ยวที่เดิมค่ะ ก็คือที่เทศกาลดอกไม้ Fujishibasakura หรือว่าทุ่งดอกพิงค์มอสนะคะ รอบนี้เรามาแก้ตัวกันอีกรอบนึง เพราะว่ารอบที่แล้วยังสวยไม่พอนะคะ แต่วันนี้เราออกจากบ้านกันตีห้ามาถึงนี่เกือบแปดโมงค่ะ เพราะว่าตรงกับวันหยุดยาวนะคะ รถติดมาก จำนวนคนก็เยอะมากเช่นกันนะคะ เรามาถึงที่นี่แปดโมงก็คือสายมากก็ได้ไปจอดรถอีกเนินเขาหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินมาซื้อตั๋วค่ะ อันนี้คือต่อแถวซื้อตั๋วเข้าชมนะคะทุกคน คือเยอะมากแม่เคจิแอบท้อนะคะ แต่เราก็ตัดสินใจต่อแถวแล้วก็ได้เข้ามาด้านในแล้วค่ะ และนี่ก็คือความสวยงามของวันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินดูด้วยกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะแม่เคจิก็ได้นัดคุณอามาเจอกันที่นี่ค่ะ แม่เคจิเจอแล้วนะคะว่าคุณอาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปจ้าเอกันนะคะ คุณอายังไม่รู้ว่าแม่เคจิอยู่ข้างหลัง
おはよう。おー、おはようございます。
マジ
右が、右が出る。
マジ
ここが、あの、空いてるは濃い。
マジ。
うん。
野村さんのとこ行ってみようかな。
じゃあ写真一枚撮ってから。
はい、撮ります。はい、
うん、重い。
チーズ。
オッケー。
いや、こっち置いて。
はい、置いといて。
え、こっちだよ。
こっちおい。
こっちこっちこっち
こっちだよ、ここ。
本当？
こっち。
ちょい。
こっちも置いといて。
そして
でけえ字が違う。
はい。
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปทานข้าวกันนะคะ เคจิก็ไม่ยอมนั่งรถตัวเองค่ะ จะมานั่งกับคุณยายนะคะ เพราะว่ามีของขวัญมาให้เคจิค่ะ ก็คือรถคันนี้นะคะ แล้วก็อยากจะนอนบนรถของคุณยายค่ะ เพราะว่ามีที่นอนนะคะ นี่ <laughs> นอนสบายเลยนะคะ และนี่ก็เป็นอาการของคนเพิ่งตื่นนอนนะคะ ตื่นมาก็ตกใจค่ะ ว่าทำไมตัวเองมานอนอยู่ตรงนี้ ทั้งๆที่ตัวเองขึ้นไปนอนเองนะคะ ก็กลัวค่ะ กลัวจะหล่นลงมานะคะ รถโยกไปโยกมาก็เลยนอนตัวเกร็งแบบนี้ค่ะ
予約します。予約。予約。
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านนะคะ เดี๋ยว อันนี้ นั่นหนูมิเซ
ほうとう。
โฮโตะอ่า ร้านนี้นะคะก็มีชื่อว่าเอบิสึโยโนโมรินะคะ ซึ่งจะเป็นร้านขายโฮโต ซึ่งโฮโตเนี่ยก็จะเป็นอาหารขึ้นชื่อของดินแดน Fujisan นะคะ ร้านเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ พอเข้ามาด้านในก็จะต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ซึ่งเคจิไม่ถึงค่ะ ก็กระโดดใหญ่เลยนะคะ แม่ก็งงว่ากระโดดทำไมนะคะ ก็คืออยากจะวัดอุณหภูมิที่หน้าผากนะคะ อ่า พอวัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เข้ามานั่งที่โต๊ะได้เลยค่ะ วันนี้เรามากันห้าคนนะคะ ก็เลยดูพิเศษนะคะ เลยได้นั่งโต๊ะใหญ่ห้องนี้ค่ะはい、わかった。やめよう、やめよう、ここね。
ケージは？
ケーキは、あ、いや、ケーキは真ん中。ママ、ママがこっち。わかった。
あっちでいいの？じゃあ、こっち。
レベル隣だって。
隣がいいの？
猫、猫さんここ座ってもらう？
はい、わかります。
大丈夫ですか？ここで。
はい、ケン君。おー、じゃあ。
オレンジジュース。
やったー。
サーモン。
サーモンあるかな？
いきなり、
あ、こっちだ。
知ってたんですか？
お、これ、
うん。
いや、
いくらもある。
マグロボトじゃなくてポテトフライ食べたい。
あ、ミニサイズとかあるじゃん。
ね、
ポテトフライだって、パパ。
うん。
えー、
ミニ、海鮮丼ミニサイズでいいんじゃな
ポテトフライ食べたい。
い？
ポテトフライだって。
ねえねえ、海鮮丼ミニサイズにしたらマグロも。
ちょっと待って。
ビール。
うわお。生、生がないの？
เมนูแรกของแม่เคจิกับคุณอามาแล้วนะคะ ก็คือหอยนางรมสดๆนะคะ ของญี่ปุ่นค่ะ เป็นครั้งแรกที่แม่เคจิได้ลองทานนะคะ
食べた、食べましょうか。
はい、かきでหอยนางรมญี่ปุ่นค่ะ
หอยนางรมสดๆ
食べれない。
え、いいよ、いいよ、食べて。だって飲み物ないもんね、この。やばいよね。
ああね。じゃあちょっといただきます。
うん。
美味しいです。
おー。
もう美味しそうに食べますもんね、ほんと。
うん。うん。
シーエムみたい。
ครั้งแรกแม่เคจิคิดว่าเขาเป็นร้านขายโฮโตอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าอาหารก็จะมีพวกกับแกล้มนะคะ เหมือนจะเป็นแนวอิซากายะซะมากกว่าค่ะ อาหารก็มีค่อนข้างหลากหลายนะคะ นี่คือเนื้อปลามากุโระค่ะ และนี่ก็คือหอยนางรมทอดค่ะ รสชาติดีมากนะคะ ข้างในหวานข้างนอกกรอบ เนี่ยค่ะ ต้องบีบมะนาวแบบนี้แล้วก็ราดซอสนะคะ คือแบบ อืม อร่อยมากๆ อยากจะกลับไปทานอีกรอบค่ะ
ポテトも取って。
และนี่คือโฮโตนะคะ อาหารขึ้นชื่อของดินแดน Fujisan ค่ะ เขาก็จะใส่ในหม้อเหล็กร้อนๆนะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟแบบนี้ค่ะ คือหม้อใหญ่มากเหมือนกะละมังเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็เหมือนทุกคนเขานัดกันทานโซบะนะคะ มีแม่เคจิทานโฮโตอยู่คนเดียวค่ะ ซึ่งเส้นโซบะที่นี่เขาก็ที่ร้านเขาทำเองนะคะ เส้นสวยมากๆค่ะ
ポテトも取って。
สำหรับ plan การเที่ยววันนี้นะคะ ก็คือเราจะพาเคจิไปพายเรือที่ทะเลสาบคาวากุจิโกะนะคะ แต่พอไปถึงค่ะน่าเสียดายมาก เจ้าของที่เขาเช่าให้เช่าเรือค่ะ เขาบอกว่าวันนี้ลมแรงนะคะ ก็คืองดให้เช่าค่ะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะคะ มาที่นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะมาถ่ายรูปที่คาวากุจิโกะนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
入らない？
ตรงจุดนี้นะคะที่เรามา ตอนนี้เคจิกำลังจะไปหาที่จับน้ำนะคะทุกคน อยากจะจับน้ำอยากจะเล่นน้ำมาก โอ้โหโอ้โหนี่เป็น ลากยายให้พาไปจับน้ำนะคะ เดี๋ยวจะตกกันไปทั้งคู่ <laughs> เดี๋ยวตกไปทั้งคู่ โอ
すごいね。
้ すごいねวันนี้ลมแรงนะคะ น้ำ กระเซ็น気をつけてね。
どうですか？手加減を。冷い。
危ない。วิวดีมาก อากาศก็ดีนะคะ แต่ลมแรงไปหน่อย คาวากุจิโกะช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ซากุระก็เริ่มหมดแล้ว ตอนนี้ก็มีเป็นใบไม้เขียวๆนะคะ เขียวอ่อนสวยมาก ภูเขาเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ <laughs> วิ่งหนีน้ำกับยาย
聞こえてないか。楽しい？
ตรงนี้แม่เคจิคิดว่าเขานั่งเรือนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะทุกคน เป็นเก้าอี้นะคะ เก้าอี้นั่งตกปลา ถึงคลื่นจะแรงแค่ไหนก็นั่งได้สบายๆนะคะ เป็นวิวตกปลาที่แบบวิวหลักล้านมากค่ะ บาย あー、危ない危ない危ない。危ない危ない。
うん、おいしい。
おいしい。
ここに立ってくれる？
食べたらさ、なんかちょっとさ、うん、鼻血止まるんじゃない？
あんまり大きい声出せない。出すから出ちゃうから。
เมื่อกี้เคจิเขาเลือดกำเดาไหลนะคะ เนื่องจากว่าน่าจะอากาศจะร้อนนะคะ แล้วก็พูดเสียงดังนะคะ ก็เลยทำให้เลือดกำเดาไหล ก็เลยต้องหาอะไรเย็นๆให้ทานค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะ เรากำลังจะกลับเข้าโตเกียวค่ะ เพื่อที่จะไปบ้านเพื่อนคุณอานะคะ แต่ว่าการจราจรบนท้องถนนคือรถติดมากนะคะ แต่แม่เคจิให้สังเกตนะคะทุกคน เขาจะไม่มีการเปลี่ยนเลนนะคะ ก็คือติดยังไงก็ค่อยๆทยอยไปแบบนี้ค่ะ ส่วนรถที่มีการเปลี่ยนเลนนะคะ ที่แม่เคจิเห็นคือรถที่ต้องการลงจากทางด่วน แล้วก็รถที่ต้องการแวะจอดที่ parking area นะคะ ตอนนี้เราก็มาซื้อเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไปบ้านเพื่อนคุณอาค่ะ มีเคจิไปด้วยนะคะ วันนี้เราก็ยังไม่ถึงบ้านนะคะ
ちょっと手ぶらじゃ悪いな。ちょっとちょっとお会いしてもいいのか。
ちょっとさ、色が似てる。
色が似てるね。
ちょっとお邪魔したら帰ろうか。
え？
ちょっとお挨拶したら帰るか。
うん。
なんで？
いや、だって、なんか悪いじゃない。突然。
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเพื่อนคุณอาแล้วนะคะ ซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นคุณอาแท้ๆของแม่เคจิคนนึงค่ะ เพราะว่าเรารู้จักกันมายาวนานมากนะคะ วันนี้ก็อาหารจัดเต็มมากค่ะ เต็มโต๊ะมีแต่อาหารไทยทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่อกี้ป๊าป๊าเขาจะรีบกลับนะคะ แต่ดูค่ะตอนนี้นะคะ นั่งขัดสมาธิทานน้ำเงี้ยวแล้วค่ะ
誕生日いつ？
誕生日言っていつ？
いつ？十何日？十。
今日じゅうなな。おばちゃん。ほら。
ひゃくごじゅうに。
違う。
え、変に言っちゃダメだよ。
じゅうななでしょ？じゅうななに。
あ
美味しいだったら買買って、あの、冷凍、冷凍入ってる。
売ってる。
あ、入ってるんか。
買って、買ってください。 <laughs> 冗談、冗談。冗談じゃないね。
คืออาอ๋อยกับอาอ้อยนะคะ เขาทำอาหารไทยๆขายในญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกกากหมู แหนมกากหมู ลูกชิ้นนะคะ ไส้กรอกอีสาน ไส้อั่ว แล้วก็หมูยอค่ะ คือคุณอาทั้งสองคนนี้เขาทำเองนะคะ ทำสดๆใหม่ๆทุกวันรสชาติอร่อยมากๆค่ะ แม่เคจิสั่งทานเป็นประจำนะคะ ถ้าใครอยู่ในญี่ปุ่นสนใจก็ติดต่อได้นะคะ แม่เคจิจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ
ใช่
เอ่อ
โทรศัพท์ทำงงทำงานมันก็จับตลอดไง
どう？
写真
おいしい？
撮る。
อืมทำงงทำงาน
撮ってるよ。ほら、撮ってるよ。
撮る撮る撮る、はい、ブやってるやって。
はい。はい、ピース。
ピース、はい、ピース。
เคจิมาเที่ยวบ้านคุณอาครั้งแรกนะคะ แล้วก็ไปทำความรู้จักกับพี่เลียวนะคะ พี่เลียวคุงเขาก็ให้นี่มาค่ะ ให้ของเล่นมานะคะ น่าจะถูกใจค่ะหมุนใหญ่เลยนะคะ
หมอทุกตาแต่
変身は変身。
หมอเดชะ
ええ。
และเช้าวันต่อมานะคะ ก็ได้เลิกเปิดของขวัญนะคะ ซึ่งเป็นของขวัญวันเกิดที่คุณตากับคุณยายแมวซื้อให้ค่ะ เป็นรถแข่งนะคะ พร้อมกับรางรถค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เคจิก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ และแม่เคจิขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่เคจินะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ